สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.6 ค่ะ โดยคุณครูจิรารัตน์ เขียวบุญจันทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานและอุปกรณ์การเรียนก่อนค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์เรื่อง ลมค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันทั้งหมด 3 เรื่องค่ะ 1 เลยเรื่องการเกิดลม 2 สาเหตุการเกิดลม และ 3 ชนิดของลมค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีภาพประกอบนะคะ ภาพที่ 1 2 และ 3 เด็กๆถ้าเด็กสังเกตดีๆ เด็กๆจะเห็นว่ามีลมเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร และลมคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องลมค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องรู้ว่าลมคืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วเด็กๆได้ทำการทดลองแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเรียน ในเนื้อหาของวิดีโอกันต่อนะคะ ลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่ตามแนวพื้นราบนั่นเองค่ะ สภาพอากาศที่มีลมพัดทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศตามแนวพื้นราบค่ะ อากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง มวลอากาศจะเกิดการขยายตัวค่ะ มันจึงลอยตัวสูงขึ้น นะคะ ส่วนอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่ามวลอากาศก็จะจมตัวลงไปแทนที่นะคะ หรือกล่าวได้ว่าอากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการ พูดถึงสาเหตุการเกิดลมนะคะ การเกิดลมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2สาเหตุก็คือเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ และเกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แสงเทียนนี้นะคะแทนไฟแล้วกันนะคะ เหมือนที่เราได้ทำการทดลองเลย เมื่อเราจุดเทียนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจุดเทียนเด็กๆจะเห็นว่าอากาศเนี่ยมีอุณหภูมิปกติใช่ไหมลูก แต่พอเรานะคะได้มีการจุดเทียน บริเวณตรงนี้ค่ะลูก อากาศตรงนี้ค่ะ มันเริ่มร้อนค่ะ มันเริ่มร้อน อุณหภูมิก็เลย สูง เมื่ออากาศเริ่มร้อน อุณหภูมิก็เลยสูง เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้ามันอากาศร้อน มวลอากาศที่อยู่บริเวณตรงนั้น มันเกิดการขยายตัวค่ะลูก มันขยายตัวแล้วมันก็ ลอยตัวสูงขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะมันเกิดการลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะพอมันลอยตัวสูงขึ้นแล้ว อากาศบริเวณที่เย็นตรงนี้ค่ะลูก ที่มันเย็นกว่านะคะ หรือมีอุณหภูมิต่ำค่ะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นยังไงคะ มันก็จะเคลื่อนที่เข้าไปแทนอากาศที่ลอยขึ้นไปใช่ไหมคะมันก็ไปอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดลมโดยที่เกิดจากเพราะความแตกต่างของอุณหภูมินั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ความแตกต่างของความกดอากาศบ้าง ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุเช่นกันนะคะ โดยเมื่อกี้ค่ะเหมือนกันเลย เมื่ออากาศร้อน มีอุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ เพราะมันมีอุณหภูมิสูงอยู่แล้วนะคะ อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมีอุณหภูมิที่สูง มวลอากาศเมื่อมันเกิดการขยายตัวค่ะ เขาเรียกว่ามันมีความกดอากาศต่ำค่ะ ความกดมันต่ำถูกไหมคะ เพราะว่ามันเกิดการลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ อากาศที่มันเย็นอุณหภูมิมันต่ำใช่ไหมคะ มวลอากาศของมันเกิดการจมตัวลงค่ะ จมตัวลงใช่ไหมคะ เมื่อมันจมตัวลงความกดอะค่ะ แบบนี้ค่ะ เพราะมันจมตัวลงมันเกิดความกด ความกดก็เลยสูงค่ะ เด็กๆคะ มันเกิดความกดแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าความกดอากาศสูงค่ะ หมายถึงว่ากดลงบนพื้นดินนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจมตัวลงความกดอากาศมันสูงนะคะ เพราะมันกดลงแบบนี้นะคะ มันก็เลยไป แทนที่อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนทำไมมันถึงมีความกดอากาศต่ำคะ เพราะว่าอากาศร้อนมันมีมวลอากาศ ที่เกิดการขยายตัวแล้ว พอมันขยายตัวมันก็จะลอย พอลอย มันก็จะไม่กดแล้วค่ะ มันก็ต้องลอยขึ้นไป มันไม่กดแล้ว เขาก็เลยเรียกว่าความกดอากาศต่ำนั่นเองนะคะทีนี้ผ่านนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกัน ลมจึงพัดจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปสู่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องจำค่ะ 2 อย่างเลย ก็คือสาเหตุใช่ไหมคะ ของการเกิดลมหนึ่งเลย เราจำว่า อากาศ เย็น แทนที่ อากาศร้อน จำเลยถึงจะเรียกว่าเกิดลมนะคะ มันถึงจะเกิดลมได้นะคะ อากาศเย็นมาแทนที่อากาศร้อน มันก็เลยเกิดลมนะคะ และจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความกดอากาศ ความกดอากาศ สูง ไปหา หรือใช้คำว่าแทนที่ก็ได้ค่ะ ไปหาความกดอากาศต่ำค่ะ มันถึงจะเกิด ลมใช่ไหมคะ1และ2เนี่ยเหมือนกันนะคะ อากาศเย็นกับความกดอากาศสูงเนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันถูกไหมคะ เมื่อเกิดอากาศเย็นอุณหภูมิมันต่ำมวลของมันจะจมตัวลง มันจะกดลงทำให้ความกดอากาศสูงใช่ไหมคะ มันไปแทนที่ของอากาศร้อนค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน อุณหภูมิสูงมันเกิดการขยายตัว มันลอยตัวสูงขึ้นจึงทำให้ความกดอากาศต่ำนะคะ 2ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสาเหตุของการเกิดลม นี้เป็นตัวสรุปค่ะว่าการที่จะเกิดลมได้มี2ปัจจัยก็คือ1อุณหภูมิแล้วก็ความกดอากาศนั่นเองค่ะ พูดอีกอย่างหนึ่งว่า หรือว่าเป็นสาเหตุก็ได้ค่ะ สาเหตุ การเกิดลมก็ได้ค่ะ หรือจะบอกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดลมก็ได้ มีอยู่2ตัว 1 และ2นะคะ 1 คืออุณหภูมิ 2 คือความกดอากาศ หน้านี้จะอธิบายอีกรอบหนึ่ง ข้อที่1นะคะ อุณหภูมิก็คือเมื่ออากาศร้อนขึ้น ทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น มวลอากาศก็จะขยายตัว แล้วก็ลอยตัวสูงขึ้น จึงทำให้อากาศเย็นซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่านั่นเองค่ะ เคลื่อนที่เข้ามาแทนทำให้เกิดลม นี่คือ ของข้อที่1อุณหภูมิ ต่อไปความกดอากาศค่ะ อากาศร้อนจะมีความกดอากาศที่ต่ำ เมื่อมันลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นที่มีความกดอากาศสูง จะเคลื่อนที่มาแทนที่ ดังนั้นลมจึงพัดจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำใช่ไหมคะ อันนี้เราถึงเรียกว่าลมนั่นเองค่ะ ต่อไป ลมนะคะ ลมเนี่ยมีอยู่2ชนิดก็คือลมประจำเวลาแล้วก็ลมมรสุมนะคะ ที่หนูจะต้องจำนะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องลมประจำเวลาก่อนนะคะ ลมประจำเวลาเป็นลมที่เกิดเป็นประจำในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน มีความเร็วที่ไม่แรงมากนะคะ ลมประจำเวลาก็คือลมบกแล้วก็ลมทะเลนั่นเองค่ะ ลมประจำเวลานะคะ มี2อย่าง มี2ประเภทนะคะ ก็คือเป็นลมบกแล้วก็ลมทะเลนั่นเองค่ะ เรามาดูลมทะเลค่ะ ลมทะเลให้เด็กๆจำให้ดี ขึ้นชื่อว่าเป็นลมทะเลนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นลมทะเลจะเป็นลมที่เกิดในเวลากลางวัน พัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ชื่อว่าลมทะเล ชื่อว่าลมทะเลนะคะ ต้องพัดจากทะเลมาหาฝั่งเท่านั้น เริ่มจากไหนเขาจะชื่อนั้นนะคะ ลมทะเลใช่ไหมคะ ก็ต้องพัดจาก ทะเลค่ะ ต้องพัดจากทะเลมาหา ฝั่งค่ะ จำให้ง่ายนะคะ ลมทะเลตามชื่อจะพัดจากทะเลมาหาฝั่ง ส่วนลมบกค่ะ ก็ต้องพัดจากบกใช่ไหมคะ ไอ้บกก็คือฝั่งนั่นเองก็ต้องพัดจากฝั่งไป ทะเลค่ะ เด็กๆจำชื่อให้ดีนะคะ ชื่ออะไรเริ่มต้นจากตรงนั้น ลมทะเลก็ต้องพัดจากทะเลมาสู่ฝั่ง ถ้าลมบกก็ต้องพัดจากฝั่งออกไปหาทะเลนะคะ ลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันนะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นภาพได้นี่คือจะดีมากนะคะ เห็นไหมมีดวงอาทิตย์ตรงนี้ ค่ะ พัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง เนื่องจากอะไร เนื่องจากอากาศ เหนือพื้นดิน ร้อน ตรงนี้ค่ะ ร้อน เพราะมันเป็นกลางวันใช่ไหมลูก ตรงนี้ค่ะ พื้นดินตรงนี้ค่ะ มันร้อน ดินอ่ะ มันร้อนค่ะ ตรงนี้ มันก็เลยลอยตัวสูงขึ้น ลอยตัวค่ะ มันเกิดการลอยตัว พอลอยตัวสูงขึ้นแล้ว อากาศที่เหนือพื้นน้ำตรงนี้ลูก อากาศที่เหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันเย็นใช่ไหมคะ มันเย็นกว่า มันก็เลยเคลื่อนที่ค่ะ เคลื่อนที่ไปแทนที่อะไรคะ ไปแทนที่อากาศ บริเวณเหนือพื้นดินนะคะ ที่มันลอยตัวสูงขึ้นไปแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เลยเรียกว่าลมทะเล มันก็เลยพัดในตอนกลางวัน เพราะว่าดินมันร้อนใช่ไหมคะ ต่อไปลมบกบ้าง ลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนค่ะ เห็นไหมมีพระจันทร์ด้วย ลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน พัดจากฝั่งออกไปทะเล นะคะ ลมบกนะคะ พัดจากฝั่งออกไปสู่ทะเล เพราะเนื่องจากอากาศบริเวณเหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะลูก อากาศบริเวณเหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันจะเกิดการคายความร้อนค่ะ แต่ประเด็นอยู่ว่ามันคายความร้อนไม่หมดใช่ไหมลูก พอมันคายความร้อนไม่หมดเนี่ย มันก็จะต้องลอยตัวสูงขึ้นค่ะ ลอยตัวค่ะ อากาศตรงนี้นะคะ มันยังมีความร้อนอยู่ค่ะ ความร้อนตรงนี้นะคะ อากาศมันก็ต้องลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะ จากนั้น อากาศอยู่ตรงนี้ค่ะ อากาศเหนือพื้นน้ำ พื้นดินตรงนี้ค่ะ ที่มันเย็นกว่า อากาศเหนือพื้นดินที่มันเย็นกว่า มันก็จะ จมตัวลงใช่ไหมคะ ก็จะ ไปแทนที่อากาศบริเวณเหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันไปแทนที่อย่างนี้นะคะ ลมก็เลยเกิดแบบนี้ นะคะ ก็เลยเกิดจาก ฝั่งไปทะเล เราก็เลยเรียกว่าลมบกใช่ไหมคะ ส่วนลมทะเลใช่ไหมคะ มันพัดจากทะเลมาหาฝั่งแบบนี้ เราก็เลยเรียกว่า ลมทะเล อีกครั้งนะคะลูก ลมประจำเวลานะคะ มันจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันแต่เวลาต่างกันนะคะ มันจะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ลมทะเลจะพัดตอนกลางวัน ลมบกจะพัดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ลมทะเลนะคะ มันจะพัดจากฝั่งมาสู่ทะเลค่ะ ดูจากชื่อนะคะ เมื่อไหร่ที่เรียกว่าลมทะเล แสดงว่ามันต้องพัดจากชื่อของมันไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ลมทะเลเกิดจาก ลมทะเลนะคะ เป็นลมที่เกิดในเวลากลางวัน จะพัดจากทะเลไปสู่ฝั่งค่ะ ลมทะเลนะคะ จะพัดจากทะเล ไปสู่ฝั่ง ค่ะ ฟังจากชื่อนะคะ เมื่อไหร่ที่เรียกว่าลมทะเล มันก็ต้องพัดจากทะเลไปสู่ฝั่ง เพราะว่า อากาศเหนือพื้นดินตรงนี้ค่ะ มันร้อนลูก พอมันร้อนแล้วมันก็ต้องเกิดการ ลอยตัวค่ะ พอมันลอยตัวแล้ว อากาศบริเวณตรงนี้ค่ะ มันว่างเปล่า เพราะว่ามันลอยตัวสูงขึ้นไปแล้ว อากาศที่อยู่ในทะเลใช่ไหมคะ ที่อยู่ในทะเลตรงนี้ค่ะ อากาศที่เหนือทะเลตรงนี้ค่ะ เหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันเย็นกว่าใช่ไหมลูก ตรงนี้ร้อน อากาศบริเวณนี้เย็นกว่าค่ะ มันก็เลยต้องไปแทนที่ค่ะ มันต้องไปแทนที่ใช่ไหมคะลูก ลมก็เลยเกิดแบบนี้ค่ะ ก็เลยต้องพัดจากทะเลไปฝั่ง เรียกว่าลมทะเลเกิดในเวลา กลางวันค่ะ ต่อไปลมบกค่ะ เป็นลมที่เกิดในเวลากลางคืนค่ะ ลมบกก็ต้องพัดจากบกไปทะเล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจากฝั่งไปทะเลนั่นเองค่ะ อันนี้ลมบก มันจะพัดจากฝั่งนะคะ ไปทะเล เพราะเนื่องจากอากาศนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก อากาศบริเวณเหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันคลายความร้อนไม่หมด พอมันคลายความร้อนไม่หมด มันก็ยังร้อนอยู่ถูกไหมคะ มันก็เกิดการลอยตัวสูงขึ้นค่ะ อากาศร้อนบริเวณเหนือพื้นน้ำตรงนี้ค่ะ มันร้อน มันก็เลยลอยตัวสูงขึ้น นะคะ อากาศบริเวณเหนือพื้นดินตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันเย็นกว่า มันก็จะ เคลื่อนที่ไปแทนใช่ไหมคะ ตรงนี้เย็นกว่า มันก็เลยเคลื่อนที่ไปแทน ลมมันก็เลยไปอย่างนี้เลยค่ะ ไปทิศทางนี้ ก็เลยจากฝั่ง ไปทะเล เราก็เลยเรียกว่า ลมบกค่ะ ลมบกก็ต้องพัดจากบกไปทะเล ส่วนลมทะเลก็ต้องพัดจากทะเลไปฝั่งนะคะ ถึงจะเรียกว่าลมทะเลค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งลมบกจะเกิดขึ้นในเวลา กลางคืนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ และชาวประมงเนี่ยเขาเดินทางไปออกหาปลากันตอนไหน ออกหาปลากันตอนไหนลูก ออกหาปลาในเวลากลางคืน เพราะว่าลมมันพัดจากฝั่งไป พัดจากฝั่งไปทะเลใช่ไหมคะ มันพัดออกไปค่ะ มันลมนะคะ ทิศทางของลมช่วยให้ เดินทางได้ง่ายขึ้นนะคะ มันกำลังออกไปค่ะ ทิศทางลมนะ มันก็จะไปหาทะเลนะคะ เราก็จะบังคับทิศทางได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันต้องเป็นไปตามทิศทางนั้นนะคะ พอ อันนี้ ชาวประมงนะคะ จะออกหาปลาในเวลากลางคืน เราจะใช้ลมบกนะคะ ส่วนลมทะเลชาวประมงก็จะ ไงคะ กลับแล้วค่ะ พอลมมันมาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ลมก็จะช่วยให้เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นค่ะ มันเข้าฝั่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้าฝั่งนะคะ ชาวประมงจะกลับมาในเวลาตอนเช้าตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ต่อไป เพลงใช่ไหมคะ เด็กๆหลายคนคงจะได้ฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ได้ร้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนๆมาสอบกับคุณครูบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพลงลมบกลมทะเลนะคะ ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันผลัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืน ลมเกิดเพราะความร้อนเย็น เป็นประจำทุกวันทุกคืน ลมพาน้ำมาเป็นคลื่น ลมพาน้ำมาเป็นคลื่น หัวใจระรื่นอยากอยู่ทะเล หัวใจระรื่นอยากอยู่ทะเล นะคะ เด็กๆไปหัดร้องนะคะ ตรงนี้นะคะ คะแนนเต็ม 5 คะแนนค่ะ
วันนี้ผมจะมาร้องเพลงลมบกลมทะเลครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ลมบกลมทะเลอากาศไทยที่ผลัดกันผลัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืนลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืนลมพาน้ำมาเป็นคลื่นลมพาน้ำมาเป็นคลื่นหัวใจระรื่นอยากอยู่ทะเลหัวใจระรื่นอยากอยู่ทะเล ครับ
ต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆทายค่ะ ว่าเป็นภาพลมบกหรือลมทะเลค่ะ อะไรเอ่ย เกิดขึ้นในเวลากลางคืน อากาศเย็นไหลเข้ามาแทนที่ อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น เป็นลมบกหรือลมทะเลคะ เด็กๆดูภาพด้วยค่ะ อากาศเย็นนะคะ อยู่ที่บกใช่ไหมคะ อากาศเย็นอยู่ที่บก อากาศร้อนในทะเลตรงนี้ลอยตัวสูงขึ้น หนูคิดว่ามันต้องพัดจากไหนไปไหนคะ พัดจากไหนไปไหนคะ ถ้ามันพัดจากฝั่งไปทะเลทายได้เลยว่ามันคือลมบกใช่ไหมคะ เพราะมันพัดจากจุดเริ่มต้นตามชื่อของมันนะคะภาพนี้คือลมบกค่ะ ต่อไป ภาพนี้นะคะ อะไรเอ่ย พัดจากทะเลเข้าฝั่ง อะไรเอ่ย พัดจากทะเลเข้าฝั่งคะ ถ้าพัดจากทะเลมาฝั่งก็ตามชื่อเลย พัดจากทะเลไปฝั่งมันก็คือลมทะเลนั่นเองค่ะจำง่ายๆสำหรับอาทิตย์ถัดไปนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องลมมรสุมแล้วก็ทิศทางลมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ